คณิตคิดไม่ยากกับครูพล
กราบสวัสดีคุณครูประจำชั้นประจำวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ปกครอง และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนครับ กลับมาพบกับ คณิตคิดไม่ยากกับครูพลนะครับ ตอนนี้ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเกี่ยวกับแบบรูปนะครับ ซึ่ง ในตัวอย่างที่ครูจะคิดให้ดูเนี้ยมันจะเป็น การคิดเกี่ยวกับผลบวกของจำนวนที่เรียงกัน เราอาจจะเจอในโจทย์ปัญหานะครับ จะเป็นว่าจงหาผลบวกของจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งถึงร้อย นะครับ หรือจงหาผลบวกของจำนวนนับตั้งแต่สามสิบจนถึงหนึ่งร้อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราจะแก้ปัญหาอย่างไรเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นครูจะ แสดงตัวอย่างนะครับ แสดงตัวอย่างเลขจำนวนที่ เริ่มจากหนึ่งเนาะจำนวนที่เริ่มจากหนึ่ง เริ่มจากหนึ่งก็หมายถึงว่ายกตัวอย่างเช่นจงหา ผลบวกของจำนวน ตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันมีสูตรนะ นักเรียนจำเป็นต้องจดสูตรไปนะครับ เพื่อจะได้ฝึกทำนะครับ สูตรมีว่าอย่างไรครับ สูตรของมันก็คือ นะครับจำนวนที่เริ่มจากหนึ่งนะ สูตรผลบวกนะครับ นักเรียนจดตามเลยก็ได้นะครับ ผลบวก เท่ากับ อ่าเท่ากับ ตัวเอาง่ายๆเนาะตัวตอเต่า บวกตัวปอปลา ทั้งหมดคูณด้วยตัวปอปลาและทั้งหมดอีกทีหนึ่ง นะครับ หารด้วย สอง นี่บางคนอาจจะงงว่าตอเต่าปอปลาคืออะไรนะครับ ตอเต่า ตอเต่าก็คือในภาษาคณิตเรียกว่าเทอมต้น เทอมต้นนะครับ นักเรียนต้องทำความเข้าใจศัพท์คำนี้นะ เทอมต้น ปอปลาเท่ากับ เทอม อะไรปอปลาเทอม ปลายนี่เห็นไหมตอเต่าก็คือต้นปอปลาก็คือปลาย <coughs> ทีนี้มันคิดอย่างไร เราจะลองใส่ตัวเลขดูเพื่อความเข้าใจนะ สมมติมันบอกว่าจงหา ผลบวกของจำนวนที่เรียงกันเริ่มตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบ นะครับหนึ่งจนถึงสิบ หนึ่งจนถึงสิบ นะ ต่อเต่าก็คือเลขหนึ่งครับเทอมต้น ปอปลาเทอมปลายก็คือเลข สิบ นะครับ เรา จะเอาไปใส่ในสูตรนะ เราจะไปใส่ในสูตรนะ ผล บวกคือเท่ากับอะไรครับ ต่อเต่าก็คือเลขหนึ่ง บวกปอปลาก็คือเลขสิบ ทั้งหมดคูณด้วยปอปลาคือเลขสิบและ หารด้วย สอง อ่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งบวกสิบเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ด คูณด้วย สิบ สิบเอ็ดคูณด้วยสิบ ทั้งหมด หารด้วย สอง อ่าสิบเอ็ดคูณด้วยสิบ เท่ากับหนึ่งร้อยสิบ หารด้วย สองคือเท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบเศษหนึ่ง สอง ห้า สิบเท่ากับ ห้าสิบห้านี่นะครับพอจะเข้าใจนะเอาใหม่นะจำนวนที่เริ่มจากหนึ่งเนาะจงหาผลบวก ที่เรียงกันเริ่มจากหนึ่งในตัวอย่างครูบอกว่าเริ่มจากหนึ่งถึงสิบใช่ไหมมันมีสูตรสูตรผลบวกเท่ากับ เทอมต้นบวกเทอมปลายทั้งหมดคูณเทอมปลาย และเอาไปทั้งหมดนี้หารด้วยสองอีกทีหนึ่ง นะครับต่อเต่าคือเทอมต้นก็คือตัวแรก ปอปลาคือเทอมปลายก็คือตัวสุดท้าย นะครับก็คือตัวเริ่มต้นกับตัวสุดท้ายเนาะ เราก็แทนลงในสูตรแล้วคิดมามันก็จะได้คำตอบทีนี้ถ้าโจทย์เขาให้หาหนึ่งจนถึงสามสิบ หนึ่งจนถึงร้อย หนึ่งจนถึงอะไรก็ตามเราก็ทำได้เนาะทีนี้เราไปดู ไปดูตัวเลขตัวเลขที่ไม่ได้เริ่มจากหนึ่ง อ่าเมื่อกี้เริ่มจากหนึ่งใช่ไหมตรงนี้ไม่ ได้เริ่ม จาก หนึ่งหมายความว่าอย่างไรในโจทย์ปัญหาอาจจะบอกว่าจงหาผลบวกของจำนวนนับตั้งแต่สามสิบจนถึงหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับที่ไม่เริ่มต้นจากหนึ่งสูตรเหมือนเดิมนะครับโจทย์สูตรไป สูตรมีอยู่ว่าผล บวก ผลบวกเท่ากับ อ่ามาอีกละต่อเต่าบวกปอปลาก็คือเทอม ต้นบวกเทอมปลายคูณด้วยทอทหารอ้าวแปลกขึ้นมาคือมีทอทหารใช่ไหมทั้งหมดส่วนสองเหมือนเดิมนะครับครูจะอธิบายเพิ่มตัวทอทหารนี่คืออะไรตัวทอทหารก็คือเท่ากับ จำนวน เทอม อ่าจำนวนเทอมก็คืออะไรครับ จำนวนเทอมก็คือเท่ากับ เทอมปลายลบเทอมต้น ทั้งหมดบวกหนึ่งอ่า ในตัวอย่างครูบอกอ่าจะ บอกว่านะจงหาผลบวกของจำนวนที่เรียงกัน โดยอะไรดีครับเริ่มต้นจาก สองถึงห้าเอาตัวเลขง่ายๆก่อนเนาะเราจะได้เข้าใจนะครับเรา อ่าก่อนอื่นเราหาอะไรดี เราหาตัวทอทหารก่อนไหมตัวทอทหารนะครับก็คือตัวจำนวนเทอมใช่ไหม เทอมทอทหารเท่ากับ เทอมปลายนะครับ เทอมปลายลบเทอมต้นทั้งหมดบวกหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวทอทหารก็จะเท่ากับ ห้า ลบ สองทั้งหมดบวกหนึ่ง ตัวทอทหารจำนวนเทอมในข้อนี้คือเท่ากับห้าลบสองเท่ากับสาม สามบวกอีกหนึ่งคือเท่ากับสี่เพราะฉะนั้นจำนวนเทอมก็คือมีอยู่สี่นะครับเรามาแทนลงในสูตรนะครับผล บวก เท่ากับ เทอมต้นต่อเต่าเทอมต้นคือเลขอะไรครับเลข สองเทอมต้นบวกเทอมปลายคือเลขห้า เทอมปลายเอ้ยขอโทษทีนะครับก็คือเลขห้า ทั้งหมดคูณด้วยจำนวนเทอมคือสี่ ใช่ไหมครับและเอาทั้งหมดเนี้ย มาหารด้วย สอง อ้าวมันก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ถ้าเราเจอเครื่องหมายวงเล็บให้คิด ในวงเล็บก่อนเสมอนะครับทางคณิตศาสตร์เนาะสองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดคูณสี่ทั้งหมดส่วนด้วยสองเอ้ยขอโทษทีสีแดง ทั้งหมดส่วนด้วยสอง เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปดส่วนสอง สอง หนึ่ง สอง สอง สองขอโทษสอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปดเพราะฉะนั้น ผลบวก ของจำนวนที่เรียงกันตั้งแต่สองถึงห้ามีคำตอบเท่ากับ สิบ สี่ นี่ครับสิบสี่นะ ทีนี้เราไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจำนวนเรียงกันเฉพาะเลขคู่ หรือเลขคี่ หมายความว่าอย่างไรยกตัวอย่างโจทย์อาจจะบอกว่าจงหาผลบวกของจำนวนเลขคู่ทั้งหมดที่น้อยกว่าหนึ่งร้อยหรือจงหาผลบวกของจำนวนเลขคี่ทั้งหมดที่น้อยกว่าสองร้อยอะไรพวกนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ สูตรนะครับ อ่า อันนี้คือเรียงกันเฉพาะเลข เลขคู่ หรือเลขคี่ใช่ไหมครับ อ่า เลขคู่หรือเลขคี่ สูตรเหมือนเดิม อ่า โจทย์สูตรนะครับ สูตรมีอยู่ว่าผลบวกเท่ากับ อ่า ต่อเต่าก็คือเทอมต้นบวกเทอมปลายทั้งหมดคูณทอทหารนะครับ และทั้งหมดเนี่ยหารด้วยสองอีกทีหนึ่ง ทีนี้ตัวทอทหารไม่เหมือนเมื่อกี้นะ ตัวทอทหารนะครับ ทอทหารก็คือนะครับ ก็คือจำนวนจำนวนเทอมจำนวนเทอมเท่ากับนะครับ เท่ากับ <coughs> เทอมปลายลบเทอมต้น แต่ทั้งหมดตรงเนี้ย ทั้งหมดตรงเนี้ยหารด้วยสองก่อน แล้วค่อยไปบวกหนึ่ง อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ เราแทนค่าในสูตรนะ ยกตัวอย่างจง จงหาผลบวก เฉพาะเลขคู่ของสองถึงสิบ อ่ะ อะไรง่ายๆเนาะ เฉพาะเลขคู่สองถึงสิบนะครับ เราแทนสูตรนะโพเอ้ย ขอโทษทีเราหาตัวเทอมก่อนดีไหม เราหาตัวทหารก่อนนะ จำนวนเทอมเท่ากับเทอมต้นก็คือปปาเอ้ย ขอโทษ เทอมปลายเท่ากับสิบ ลบเทอมต้นเท่ากับสอง ทั้งหมดหารสอง และบวกหนึ่งใช่ไหม อ่า ทั้งหมดหารสองแล้วบวกหนึ่ง ได้เท่าไหร่ครับ สิบลบสองเท่ากับแปด แปดหารสองเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า เพราะฉะนั้นตัวเทอมของข้อนี้คือเท่ากับจำนวนเทอมคือเท่ากับห้าจำนวนนะครับ ห้าจำนวนนะ ห้าจำนวน <coughs> ผลบวกไปแทนในสูตรนะ เท่ากับ เทอมต้น ก็คือ สอง บวก สิบ คูณจำนวนเทอมคือเท่ากับ ห้า นะครับ ทั้งหมด ส่วนด้วย สอง ก็คือหาร สอง ใช่ไหมครับ สิบ บวก สอง เท่ากับ สิบสอง สิบสอง คูณ ห้า ทั้งหมดส่วนด้วย สอง สิบสอง สิบสอง ห้า เท่ากับ หก สิบ ส่วน เอ้ย ส่วนด้วย สอง ก็คือหาร สอง ใช่ไหม สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก ดึงศูนย์ขึ้นไป คำตอบตรงนี้ก็คือเท่ากับ สามสิบ นะครับ คำตอบตรงนี้คือเท่ากับ สามสิบ นะ นักเรียนพอจะเข้าใจวิธีการบวกใช่ไหมครับ มีอยู่ สาม สูตรนะ ก็คือตัวเลขจำนวนที่เรียงจาก หนึ่ง แล้วก็ตัวเลขที่เรียงไม่ได้เริ่มจาก หนึ่ง และอีกสูตรสุดท้ายก็คือ ตัวเลขที่เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่นะครับ ถ้าไม่เข้าใจจำไม่ได้ให้เปิดย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปนะครับ ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจและก็มีการฝึกทำบ่อยๆ จนเข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับตอนนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอให้นักเรียนโชคดี สวัสดีครับ